แล้วเหรอ หายไปตั้งหลายชั่วโมง กลับมาแล้ว ทำไมตัวดำแบบเนี้ย อยากเข้าบ้าน ทำยังไงล่ะ ไปถึงไหนมา หืม ทำยังไง อยากเข้าบ้านทำไง ขอโทษก่อนจะไม่ไปอีก ขอโทษ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ไหนขอมือหน่อย ขอมือ ไม่มีทาง เอาเปิดประตูเอง เดี๋ยวแง้มให้ เปิดประตูเองนะคะ เนี่ย เข้ามาสิ เข้ามา เข้ามาเร็ว เข้ามา เข้ามาเร็ว เดี๋ยวต้องจับเช็ดตัวเพราะว่าไปนอนกลิ้งมาค่ะเพื่อนๆ เข้ามาเร็ว เพชร มา เข้ามาลูกมา มาเร็วเร็วเร็ว มาเข้ามา ใจหนึ่งก็ยังไม่อยากเข้าค่ะทุกคน แต่ก็อยู่ข้างนอกไม่ได้ เพราะมันไม่เคยอยู่ มา มา เปิดเองยังไม่เป็นเลยอ่ะ บางครั้งก็เปิดได้ บางครั้งก็ไม่ได้ ความจำสั้น เข้ามาเร็ว เข้ามา ง่วงค่ะทุกคนง่วง ได้เวลานอนของเขาด้วย เฮ้ย ไม่หลับนะลูก เข้ามา เข้ามา เข้ามานอนข้างในมา มาเร็ว มา มา ไม่ว่า มา เข้ามา ไม่ว่าเพชรนะ เพชรเข้ามาเร็ว มาลูกมา มา รู้ทุกอย่าง มาเข้ามาเร็ว เข้ามา นี่คือหนีออกจากบ้านไปหลายชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน เพิ่งกลับเข้ามา เข้ามาเร็ว มาสิ มา มา เร็ว มาสิ มา เข้ามา กินหนมเปล่า กินหนมไหม นี่แม่ไม่ทำโทษก็ดีแล้ว เข้ามาเร็ว ง่วง ง่วง ง่วงนอนมาก ถ้าไม่ง่วงคงไม่กลับมานะเนี่ย ไม่นอนลูกมาเข้ามา เข้ามาเร็ว เร็ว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  มาลูกมา ลุก ไม่ยอมเข้ามาเพราะอะไรอ่ะ ทำไมจะต้องหลับอยู่หน้าประตูด้วยอ่ะเข้ามาเร็ว อืม มาลูกมา เพชร เออแปลกอ่ะไม่ยอมเข้าบ้าน เพชร แม่ไปแล้วนะ ขอโทษก่อนขอโทษ สวัสดีมือขอมือก่อนขอมือ ขอมือก่อน ไม่ใช่มือเนี่ยมือเนี่ยขอมือมา มือขอมือแม่ก่อน มือ